เรายอมกับพระเจ้าที่จะให้พระเจ้ารักษาเรา แต่เราก็เชื่อหมอ เพราะหมอพระเจ้าก็ส่งหมอมาให้กับเรา ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวก็เชื่อพระเจ้าแบบว่าไม่มีคำคำไหนว่าสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริง แต่รู้ว่าพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของครอบครัวของเรา สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ ปัญญทรัพย์ศรีจันทึก อยู่โซน เอส พี ค่ะ ก่อนมารู้จักพระเจ้าชีวิตที่มีแต่ปัญหาหลายอย่าง แล้วก็ด้านเช่นก็คือการเงิน การงาน แล้วก็สองคนสามีภรรยาตกงานทั้งสองคน ทำให้เราชีวิตมีแต่ปัญหาและขาดสันติสุขในครอบครัว ปัญหาเนี่ยคือเราไม่รู้จะพึ่งใคร ไม่มี ไม่มีอะไรทำให้เรา ในครอบครัวของเราไม่ ไม่มีสันติสุขเลย แล้วปัญหาก็เกิดการทะเลาะกับสามีบ่อยครั้งที่ทำให้ครอบครัวที่ไม่มีสันติสุข สามีก็ กับตัวข้าพเจ้าเองก็ตกงานทั้งสองคน ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อไป ก็ ไปหลายที่หลายสิ่งที่เขาบอกว่าดี เราก็ไป แต่ผลกลับมาก็คือเราก็ไม่มีสันติสุขไปแค่สันติสุขแค่ครั้งแรกที่วันที่ไปแต่กลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิม พอ ตกงานสามีโดนจ้างออกจากงานแล้วก็ มีเงินก้อนหนึ่งเราจะเราก็มาปรึกษากันว่าเราจะทำอะไรดี สามีก็ชวนให้ทำ ธุรกิจเจวเวลรี่ พอทำได้มาช่วงไม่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 กี่เดือนนะคะพี่น้อง แต่เราก็ทำไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ล้มเหลว ไอ้เงินก้อนนั้นก็หมดไป พอหมดไปเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เราก็ กลับมาอยู่ในวงเวียนเดิม ก็คือเราก็ไปแสวงหา สิ่ง ต่างๆที่เขาบอกว่าดี เราก็ไป ทำธุรกิจ ไม่สำเร็จ แต่ทีนี้เราจะต้องแก้ปัญหาว่าเราจะต้องทำอะไร ก็คือเราทำอาหารอร่อย เราก็คิดว่าเราจะต้องมาเปิดร้านอาหารตามสั่ง ก็มาเปิดร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็มีร้านตรงข้ามที่เขามาประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้เรา ได้รู้ว่า พระ Jesus เป็นพระเจ้าที่มาปลดปล่อยภาระปลดปล่อยปัญหา ในครอบครัวของเรา แต่ก็เชื่อนะคะว่าเขาก็เลยชวนไปโบสถ์ พออาจารย์เทศนาเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าก็เดินออกไปรับเชื่อ มันจะมี สันติสุข การที่เรารับเชื่อมันน้ำตามันก็ไหลออกมา พอรู้สึกว่าตัวเองแบบ มันปลดปล่อยตัวเอง มีเสรีภาพมากขึ้น แล้วก็แล้วพี่เลี้ยงก็เลยหนุนใจให้เราอธิษฐานสามข้อ ก็คือข้อข้อหนึ่งก็คือว่าอยากให้ครอบครัวรู้จักพระเจ้า แล้วข้อที่สองก็คือว่าขอพระเจ้าปลดปล่อยภาระปัญหาหนี้สิน แล้วข้อที่สามก็คือขอพระเจ้ารักษาโรค แล้วหลังจากนั้นพอ อธิษฐาน อธิษฐานทุกวันค่ะพี่น้องมาไม่กี่เดือน ลูกชายคนเล็กสามเดือนมารู้จักพระเจ้า แล้วก็ถัดมาก็สามี ได้หกเดือนสามีก็มารู้จักพระเจ้า พอคนที่สามก็คือลูกคนโตได้ปีหนึ่งพอดีลูกก็มารู้จักลูกคนโตก็มารู้จักพระเจ้า ก็สิ่งที่ที่อธิษฐานข้อแรกก็คือพระเจ้าอวยพรให้ครอบครัวมารู้จักพระเจ้าจากที่เราเกิดปัญหาความทุกข์ยากลำบากอะไรต่างๆพระเจ้าก็ค่อยๆปลดปล่อย ภาระปัญหาของเรา ที่มีอยู่ พอลูกลูกชายคนโตมารู้จักพระเจ้าเสร็จแล้วเราก็ยังอยู่ใน ความยากลำบาก ไปโบสถ์ไปแคร์ เราก็ ไปต่อแต่ทีเนี้ยปัญหามันถึงว่าคือเราเวลาเราไปโบสถ์เนี่ยเราไม่มีรถใช่ไหมคะพี่น้อง แต่เราต้องไปรถเมล์รถสองแถว แต่ด้วยความรักที่พระเจ้ามันมีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งพี่น้องที่ทำให้เรา เชื่อ ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆเนี่ยคือใน ในพระธรรมมัทธิวบทที่ หกข้อสามสิบสาม พระเจ้าบอกว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา พี่น้องรู้ไหมว่าชีวิตของเราอ่ะ มันเดิมเนินชีวิตกับพระเจ้า แต่เราก็ต้องใช้เงิน ทีนี้เงินเราก็ไม่มีที่จะไปโบสถ์พี่น้องเงินเรามีเงินอยู่สิบแปดบาทเราไปโบสถ์กันสามคนตอนนั้นพี่อุ้มก็ยังไม่ค่อยได้ไปโบสถ์เท่าไหร่เพราะความยากลำบากของเราด้วย ทำให้ลูกก็รู้ว่าเราไม่มีเงินแต่ทีเนี้ยไปกันไปกันสามคนพ่อแม่ลูก ไปแล้วเสร็จแล้วเราอะนั่งรถเมล์ รถเมล์สายสองค่ะพี่น้องที่จะไป ตึกเบญจา แล้วขากลับมาเราก็นั่งรถฟรีแล้วขากลับมาตอนที่อยู่อ่อนนุชแล้วเข้าไปถึงเดินตั้งแต่อ่อนนุชเจ็ดสิบจนไปถึงอ่อนนุชหกสิบหกพี่น้องมันก็หลายกิโลอยู่เหมือนกันเราก็เดินเราเดินเราไม่ได้เดิน ด้วยด้วยความแบบว่าขมขื่นแต่พี่น้องแต่เรามีมีสันติสุขเราเดินไปเราอธิษฐานไป เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ามีจริงในชีวิตของเราพอเรากลับไปบ้านเราก็อธิษฐานต่อเราก็ อธิษฐานแล้วเราหันหลังให้กันแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าเป็นเป็นความจริงกับสำหรับครอบครัวเรามากๆก็คือว่า พี่เลี้ยงเราอะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาอะ จะรู้ว่าเราลำบาก แต่เขาอะ ในวันนั้นอะช่วงประมาณหกโมงเย็นอะ เขาถือไข่ไปสองแผงพี่น้องแล้วก็ข้าวสองถุง แล้วเงินอีก สองพัน บาทนั้นมันทำให้ชีวิตของเรารู้ว่าโอ้พระเจ้า มาทันเวลาสำหรับครอบครัวเราเสมอ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็ครอบครัวเราก็มารู้จักพระเจ้าลูกก็ จากที่ที่ลูกไม่ได้เรียนหนังสือพี่น้องลูกสองคนต้องต้องได้เออเขาต้องได้กลับมาเรียนหนังสือเหมือนเดิม เขาก็เลยบอกว่าแม่ เราเรียนโรงเรียนก็ได้โรงเรียนอะไรก็ได้ขอให้เราได้เรียน มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ลูกได้เรียนจบ แล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวของเราอ่ะมันเหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันน้ำหนึ่งใจเดียวกันจริงๆการที่เราพึ่งพาพระเจ้าเราไม่ต้อง มาว่าเรามีความร่ำรวยแต่เราเรามาด้วยหัวใจของเราจริงๆเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าใกล้ชิดพระเจ้าอยู่ เสมอ แล้วทำให้เราครอบครัวเรามีสันติสุขแล้ว ปลดหนี้พระเจ้าก็ปลดหนี้ปลดสินให้กับครอบครัวเราเร็วมากพี่น้องภายในสองปีนี่เราไม่กี่ล้านหรอกพี่น้องแต่เรารู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรเราจริงๆแล้วหลังจากนั้นมาไม่นานพระเจ้าก็ให้รถเรามาจากที่เราขับรถไปคืนให้กับเขาแต่เรากับพระเจ้าให้เรามาตอนนี้สามคันแล้วค่ะพี่น้องเราไม่ได้บอกว่าเราเดินกับพระเจ้า ง่ายๆแล้วเชื่อฟัง อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆค่ะพี่น้อง ที่อยากให้เรารู้ว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้มาปลดปล่อย ชีวิตของเราให้ออกจากมันธนาการความยากลำบากความทุกข์หลายๆอย่างที่เราเผชิญอยู่ แล้วมาข้อสุดท้ายพี่น้องรู้ไหมว่า พระเจ้า รักษาโรค ตัวข้าพเจ้าเองเนี่ยเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด พระเจ้าก็รักษาแต่เรา รักษาอยู่ภายนั้นอ่ะห้าปีพี่น้องก่อนก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้าแล้วมาพอมารู้จักพระเจ้าอยู่ในภายในสามปีปีแรกอ่ะ ไปเดินไปข้างถนนเนี่ยพี่น้อง รอรถเมล์ ก็วูบเคยวูบแล้วนอนลง ฝนตกเนี่ยมันหลายครั้งเนี่ยทำให้เราบอกว่าเราก็พึ่งพาพระเจ้าตลอดนะว่าพระเจ้าขอพระเจ้ารักษาโรคนี้ให้ข้าพเจ้าเถอะเพราะข้าพเจ้าไม่มีตังค์ เพราะตอนนั้นคือหมอเรียกร้อง ถ้าจะผ่าก็ต้องหาเงินแสนสอง แต่ข้าพเจ้าก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่มีไม่มีเงินที่จะรักษานะแต่ขอทุกอย่างชีวิตของข้าพระองค์มอบให้กับพระองค์แล้วขอพระเจ้าดูแลพระเจ้าจะให้ผ่าตัดก็ยินดีแต่ขอให้พระเจ้าให้ข้าพระองค์มีเงินที่จะผ่า แต่หมอนัด ในวันที่สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม แล้วหลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็หมอพอหมอนัดแล้วเราก็ไปไปตามนัดทุกครั้ง อาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือไม่ก็อาทิตย์ หรือไม่ก็เดือนเว้นเดือนอะไรเงี้ยค่ะพี่น้องคือไม่เคยว่าว่าหมอนัดไปทุกครั้งแต่วันที่สุดท้ายที่หมอนัดไปนั้น หมอก็บอกว่ายังไงก็ต้องผ่านะคะยังไงก็ต้องผ่า เสร็จแล้วหมอก็พอหมอบอกให้ผ่าก็หมอนัดวันมาเสร็จแล้วเราก็ บอกกับหมอว่าผ่าก็ได้ค่ะ แต่ขอพระเจ้าก็ขอให้กลับมาอธิษฐานก่อนนะคะ พอหมอบอกว่าผ่าก็ต้องผ่า แต่ก็ยอมแต่แต่ตัวเองข้าพเจ้าเองเนี่ยกลับมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า บอกพระเจ้าแล้วแต่น้ำพระทัยของพระเจ้านะชีวิตของข้าพเจ้าเป็นของพระองค์แล้ว แล้วแต่พระองค์จะนำพา สุดท้าย วันที่สิบเอ็ดที่หมอนัดผ่าก็ไปตามไปตามนัดทุกอย่างนะคะไปเสร็จแล้วก็ทั้งๆที่เราไม่มีตังค์แต่เราไปด้วยความเชื่อจริงๆว่า พระเจ้าจะให้เรา พอหมอบอกว่า เข้าห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ครั้งนะ ก่อนจะผ่าเนี่ยหมอต้องให้เข้าห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ก่อน เสร็จแล้ว เอ็ม อาร์ ไอ หมอบอกว่าให้รออีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ตัวเองก็ข้าพเจ้าก็นอนรอหมอว่าคำสั่งจะเป็นยังไง ก็พออีกชั่วโมงหนึ่งหมอก็เลย ให้พยาบาลมาบอกว่าคุณป้าไม่ต้องผ่าแล้วนะคะ แล้วหมอก็เลย ให้ไปหาที่ห้อง ห้องตรวจ แล้วก็ถามคุณหมอว่าทำไมไม่ให้ผ่าหมอบอกว่าเขาก็เลยเอา ชาร์ตที่ที่ ให้ดูว่าเนี่ยเส้นเลือดทุกเส้นน่ะ มันผ่านแล้วมันไม่ต้องผ่าแล้วเพราะมันทะลุกันหมดแล้ว ตัวข้าพเจ้าเองก็ขอบคุณพระเจ้าทั้งร้องไห้ทั้งขอบคุณพระเจ้านะตอนนั้น ไม่รู้จะพูดคำไหนบอกดีใจบอกบอกเลยบอกกับคุณหมอว่า ขอบคุณนะคะคุณหมอที่หมอไม่เคยละ ไม่เคยละให้เราสักครั้งเลยบอกว่าหมอบอกเลยว่าผ่าผ่าแต่เราก็ยินดีทุกอย่างเรายอมกับพระเจ้าที่จะให้พระเจ้ารักษาเรา แต่เราก็เชื่อหมอเพราะหมอพระเจ้าก็ส่งหมอมาให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง เราก็เลย กลับมาบ้านก็ มาบอกกับสามีว่าไม่ต้องผ่าแล้ว แล้วเราก็มาพึ่งพาพระเจ้าต่อ อธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแล้วครอบครัวของข้าพเจ้าก็เชื่อพระเจ้าแบบ ตั้งแต่นั้นมาครอบครัวก็เชื่อพระเจ้าแบบว่าไม่มีคำคำไหนว่าสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่รู้ว่าพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของครอบครัวของเรา เอเมน ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่า คน ที่มัน ยากสำหรับว่าจะเชื่อพระเจ้าจริงหรือไม่จริงเนี่ยแต่ขอให้เราถ่อมใจยอม ที่ว่าพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเรา เราอยากจะหนุนใจพี่น้องจริงๆว่าเชื่อพระเจ้าจะไม่มี มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตของเราจริงๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้า สุดท้ายนี้ขอฝากข้อพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หกข้อสามสิบสามนะคะ จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเรา อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะคะพี่น้องการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ขอให้เรามีหัวใจที่จะเชื่อฟังแล้วทำตาม อย่างที่ครอบครัวของข้าพเจ้าที่พระเจ้าปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราให้เรามีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ